ธุ
คุณสุวรรณาธรรมอันร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย หนึ่งพัน บาท
สาธุ
พุทธองค์ตรัสว่าสุโข บุญยสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจะไม่ต้อยต้องตามต้องสนองผล แม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชนย่อมเต็มล้นด้วยอุทก ที่ตกมาคนใจบุญสั่งสมผมบุญบ่อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเป็นด้วยย่อมเต็มด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคง บุญกุศลนำส่งสู่วิมานทองพุทธสาวิกา แม่แก้วแม่คีนลินรัตน์สุทธิธรรมวิทย์แม่แม่พุทธสาวิกาทุกท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้ความสำเร็จนั้นจงบังเกิดมีแก่ท่านทุกสิ่งทุกประการสุขเกษมเปรมปีพบสิ่งดีเลิศล่า เจอคนดีนำพาให้กายาผ่องใสบริบูรณ์ครอบครัว จิตมั่นคงสดใส เหตุเพศภัยให้มาลายครอบครัวให้อบอุ่นล้วนดีมั่งมีสีสุขไร้ทุกโลคา มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ยะ ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปชิตังตุมหังชิปเมวะสมินจันตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณีโชติลโส ยถา โย วิวันจันตุสาปโลโค วินาศตุมาเตมวัตวันดารายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวัน
อานาสี
นาสิ
ลิ
ลิส
ส
นิจ วุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโน
วันโนสุขั
สุขั
ง
ง ภา ลัง
อาคโตเวปสันนานังอาจคังธัมมังวิชานตังเมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศเลื่อมใสแล้วโดยความเป็นของเลิศอาเคพุทเท ปสันนานังเลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศทักขิเนเย อนุตตเร ซึ่งเป็นทักขิเนยะบุคคลนั้นเยี่ยมยอดอาเคธัมเมปสันนานังเลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศวิลาคูปัสเมสุเข ซึ่งเป็นธรรมปราศจากกามราคะสงบระงับเป็นสุขอาเคสังเคปสันนานังเลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศปุญญาเขเต อนุตตเร ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอดเยี่ยมอัตถสมิงทานังทัตตังถวายทานในท่านผู้เลิศอาคังปุญญังภวัตติบุญที่เลิศย่อมเจริญอาคังอายุจวันโนจาอายุวันนาที่เลิศยาโสกิติสุขังพลังและยศเกียรติคุณสุขาภาละที่เลิศย่อมเจริญอาคาสัทธาตาเมธาวี ผู้มีปัญญาตั้งมั่นในธรรมอันเลิศ อาคาธรรมะสมาหิโต และให้ทานแก่ท่านผู้มีธรรมอันเลิศเทวาภูโต มนุสโสวา จะไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ก็ตามอาคาปโตปโมทติติย่อมถึงความเป็นผู้เลิศอันบันเทิงอยู่ดังนี้แล
หันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปพานมะกรังกโรมาเส โม
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมังสยัญชนะสัมปันนัง
สา
สารีนัง โอชนานัง อุทกังวรัง
พุทธ
พุทธัสสะปูเช มะ
ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ เอ
เอ ยะทวายะยามาทายะนามัยพุนายะวะมิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมาสมยายะจต
ทิติ
ติยาสัพพสัพ
ยาวิหิงสุปรติยาพัมมจริยานุกา
วิปิสิติ ติยามา จ ริยา ทัสายะ
เยปิ
อิ ติรานันจะเวทนังวติสังฆามิ
นาวัน
อันตันจะเวทนาปะตุตเทสามิ
ยาตราจะเม
ดาตวายามิตามิสติหาวิหา
ภ เวสติ นวัจ
จะวิ
จะมาสุวิ
หาสุวิหารโรจ
จา
ติ
ติ
สังสังมังคลามิ
อาจามา
มิ